สวัสดีท่านผู้เชี่ยวชาญ ท่านคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน ดิฉันนางสาวพิมลพัฒน์ จุลเถียร นักวิชาการประมงปฏิบัติการ กลุ่มวิจัยและพัฒนาการจัดระบบมาตรฐานฟาร์มและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคุม กองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด วันนี้จะมานำเสนอผลงานวิชาการเรื่อง รูปแบบของที่กั้นต่อการหลุดรอดของกุ้งเครย์ฟิช กุ้งเครย์ฟิชหรือล็อบสเตอร์น้ำจืด มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาเหนือ ยุโรป เอเชียตะวันออก และออสเตรเลีย รูปร่างมีเปลือกหนาเป็นชุดเกราะคลุมส่วนหัว อก และลำตัว ส่วนขามีสองประเภท คือขาเดินและขาว่ายน้ำ ขาเดินมีห้าคู่ ขาเดินคู่แรกเป็นกล้ามที่ใหญ่และแข็งแรงไว้ป้องกันตัวและต่อสู้ ขาว่ายน้ำมีลักษณะเป็นแผ่นแบนๆ กุ้งเครย์ฟิชมักอาศัยอยู่ตามโขดหินหรือใต้ขอนไม้ที่อยู่ในทั้งลำธาร หนองน้ำ และทะเลสาบ เหตุผลที่ทำการศึกษา สืบเนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าห้าสอง เรื่องมาตรการป้องกัน ควบคุม และกำจัดชนิดพันธุ์ต่างถิ่น ระบุว่ากุ้งเครย์ฟิชออสเตรเลียและกุ้งเครย์ฟิชอเมริกัน อยู่ในทะเบียนชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่ควรป้องกัน ควบคุม และกำจัดของประเทศไทยรายการสอง ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่มีแนวโน้มรุกราน และเพื่อป้องกันปัญหาผลกระทบที่จะเกิดขึ้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กำหนดให้การเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงหรือกุ้งเครย์ฟิช เป็นกิจการการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคุม และกรมประมงได้ออกประกาศจำนวน สี่ ฉบับ โดยประกาศกรมประมงฉบับที่ สอง กำหนดให้กรณีการเลี้ยงในบ่อดิน บ่อปูแผ่นพลาสติก หรือนาข้าวต้องดำเนินการจัดทำที่กั้นบริเวณขอบบ่อโดยรอบ โดยจัดวางเป็นแนวเอียงเข้าหาบ่อ และมีความสูงตามแนวดิ่งไม่น้อยกว่า สี่สิบ เซน เพื่อป้องกันการหลุดรอดของกุ้งก้ามแดงหรือกุ้งเครย์ฟิชออกสู่สิ่งแวดล้อมภายนอก ภายหลังที่กรมประมงออกประกาศพบว่าผู้เพาะเลี้ยงกุ้งเครย์ฟิชหลายรายมีความคิดเห็นและแนวทางปฏิบัติที่แตกต่างกัน จึงจำเป็นต้องทำการศึกษาแนวทางปฏิบัติรวมทั้งมาตรการที่มีความรัดกุมเหมาะสม เพื่อให้ผู้เพาะเลี้ยงสามารถดำเนินการให้เป็นไปตามข้อกำหนด อีกทั้งรูปแบบที่กั้นและความสูงที่เหมาะสมสามารถป้องกันการหลุดรอดของกุ้งเครย์ฟิชนั้นยังไม่มีเอกสารอ้างอิง วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อทราบถึงรูปแบบวัสดุที่มีความเหมาะสมในการจัดทำที่กั้น สอง เพื่อทราบถึงระดับความสูงที่เหมาะสมในการจัดทำที่กั้น สาม เพื่อทราบถึงขนาดของกุ้งเครย์ฟิชต่อความสามารถในการปีนที่กั้น วิธีดำเนินการ หนึ่ง การวางแผนการทดลอง วางแผนการทดลองแบบ สี่คูณสาม แฟกทอเรียล แบบสุ่มตลอด ปัจจัยที่ หนึ่ง วัสดุกั้น แบ่งเป็น สี่ ประเภท คือ อวนพลาสติก เมทัลชีท แผ่น พี อี อย่างหนา และกระเบื้องลอนคู่ ปัจจัยที่ สอง ระดับความสูงของวัสดุกั้นที่สูงเหนือขอบบ่อ แบ่งเป็น สาม ระดับ คือ ยี่สิบ สี่สิบ และ หกสิบ เซนติเมตร รวม สิบสอง ชุดการทดลอง ชุดการทดลองละ สาม ซ้ำ โดยทำการทดลองกับกุ้งเครฟิชสามขนาดในช่วงเวลาต่างกันระยะเวลา เจ็ด วัน โดยขนาดของกุ้งเครฟิชมีดังนี้ หนึ่ง กุ้งเครฟิชขนาดใหญ่ ขนาดความยาว สี่ถึงห้า นิ้ว กุ้งเครฟิชขนาดกลาง ขนาดความยาว สองถึงสี่ นิ้ว กุ้งเครฟิชขนาดเล็ก ขนาดความยาว หนึ่งถึงสอง นิ้ว ดำเนินการทดลองที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด พระนครศรีอยุธยา ระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง วิธีการทดลอง การเตรียมบ่อทดลอง เตรียมบ่อคอนกรีตขนาด สี่ร้อย ตารางเมตร จำนวน สาม บ่อ และเตรียมบ่อทดลองขนาดเล็ก ขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ตารางเมตร จำนวน สิบสอง บ่อ โดยใช้อิฐบล็อกกั้นเป็นแนวบ่อ ปูพื้นบ่อด้วยพลาสติกปูพื้นสีดำ โดยปูให้ครอบคลุมอิฐบล็อกที่ใช้ ทำที่กั้นล้อมรอบคันขอบบ่อโดยวัสดุกั้นที่ต่างกัน สี่ รูปแบบ สาม ระดับความสูง ขอบด้านบนของบ่อปูด้วยหญ้า เติมน้ำในบ่อให้มีระดับสูง สิบห้า เซนติเมตร จากพื้นบ่อ แผนผังการวางบ่อทดลองขนาดเล็กในบ่อคอนกรีต สี่ร้อย ตารางเมตร ทั้ง สาม บ่อ วิธีการทดลอง หนึ่ง ทำการชั่งน้ำหนักและวัดค่าความยาวลำตัว ก่อนปล่อยกุ้งเครฟิชลงในบ่อทดลองตามขนาดของกุ้ง ดังนี้ การทดลองครั้งที่หนึ่ง กุ้งเครฟิชขนาดใหญ่ ปล่อยบ่อละ สี่ ตัว การทดลองครั้งที่สอง กุ้งเครฟิชขนาดกลาง ปล่อยบ่อละ แปด ตัว การทดลองครั้งที่สาม กุ้งเครฟิชขนาดเล็ก ปล่อยบ่อละ สิบหก ตัว สอง ให้อาหารเม็ดสำเร็จรูปสำหรับกุ้งก้ามกรามทุกวันวันละสองครั้ง ช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกา และช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกา สาม ตรวจสอบการปีนที่กั้นของกุ้งเครฟิชทุกวัน โดยการสังเกตและติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อตรวจสอบการปีนของกุ้งตลอดระยะเวลาการทดลอง สี่ ศึกษาคุณสมบัติของน้ำในบ่อเลี้ยงกุ้งเครฟิชทุกวันวันละหนึ่งครั้ง เวลา เก้านาฬิกา สาม วิเคราะห์ข้อมูล เมื่อสิ้นสุดการทดลอง ทำการเปรียบเทียบจำนวนกุ้งเครฟิชที่ปีนออกจากที่กั้นในแต่ละประเภทและแต่ละขนาดของกุ้งเครฟิช วิเคราะห์ค่าความแปรปรวนในแต่ละชุดการทดลอง เปรียบเทียบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยระหว่างชุดการทดลองด้วย Duncan New Multiple Range Test ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปในการวิเคราะห์ข้อมูล ผลการทดลอง การทดลองครั้งที่หนึ่ง จากการทดลองพบว่า กุ้งเครฟิชขนาดใหญ่มีค่าความยาวและน้ำหนักเริ่มต้นเฉลี่ยแตกต่างกันอย่างไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ และในการปีนวัสดุกั้นพบว่าบ่อที่ใช้อวนพลาสติกเป็นวัสดุกั้น ที่ระดับความสูง ยี่สิบ และ สี่สิบ เซนติเมตร กุ้งเครฟิชขนาดใหญ่สามารถปีนที่กั้นออกจากบ่อทดลองได้ การทดลองครั้งที่สอง จากการทดลองพบว่า กุ้งเครฟิชขนาดกลางมีค่าความยาวและน้ำหนักเริ่มต้นเฉลี่ยแตกต่างกันอย่างไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ และในการปีนวัสดุกั้นพบว่าบ่อที่ใช้อวนพลาสติกเป็นวัสดุกั้นที่ทุกระดับความสูง กุ้งเครฟิชขนาดกลางสามารถปีนที่กั้นออกจากบ่อทดลองได้ การทดลองครั้งที่สาม จากการทดลองพบว่า กุ้งเครฟิชขนาดเล็กมีค่าความยาวและน้ำหนักเริ่มต้นเฉลี่ยแตกต่างกันอย่างไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ และในการปีนวัสดุกั้นพบว่าบ่อที่ใช้อวนพลาสติกเป็นวัสดุกั้นที่ระดับความสูง ยี่สิบ และ หกสิบ เซนติเมตร กุ้งเครฟิชขนาดเล็กสามารถปีนที่กั้นออกจากบ่อทดลองได้เช่นกัน เมื่อเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์การปีนของกุ้งเครฟิชทั้งสามขนาด กลุ่มทดลองที่เป็นกุ้งเครฟิชขนาดเดียวกัน พบว่า กุ้งเครฟิชขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็ก มีเปอร์เซ็นต์การปีนที่กั้นเฉลี่ยที่ ห้าจุดห้าหก สิบแปดจุดศูนย์หก และ สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ กลุ่มทดลองที่เป็นระดับความสูงของที่กั้นต่างกันพบว่า ที่ระดับความสูง ยี่สิบ สี่สิบ และ หกสิบ เซนติเมตร มีเปอร์เซ็นต์การปีนที่กั้นเฉลี่ยที่ สิบหกจุดหกเจ็ด ห้าจุดห้าหก และ สี่จุดหนึ่งเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ คุณสมบัติของน้ำตลอดการทดลอง อุณหภูมิน้ำค่าอยู่ในช่วง ยี่สิบหกจุดห้า ถึง ยี่สิบแปดจุดสาม องศาเซลเซียส ค่าความเป็นกรดเป็นด่าง เจ็ดจุดสามห้า ถึง แปดจุดหนึ่ง ปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำ สามจุดห้า ถึง เจ็ดจุดหนึ่งห้า มิลลิกรัมต่อลิตร ค่าความเป็นด่าง หกสิบห้า ถึง เก้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตรของแคลเซียมคาร์บอเนต ค่าความกระด้าง เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัมต่อลิตรของแคลเซียมคาร์บอเนต ค่าแอมโมเนียรวม ศูนย์จุดสองสามหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้าสามสอง มิลลิกรัมต่อลิตร วิจารณ์ผลการศึกษา จากการทดลองรูปแบบของที่กั้นต่อการหลุดรอดของกุ้งเครฟิช โดยเลี้ยงในบ่อทดลองที่วัสดุกั้นแตกต่างกัน สี่ ประเภท โดยแต่ละประเภทมีความสูงต่างกัน สาม ระดับ โดยทำการทดลองเป็นชุดๆการทดลองตามขนาดของกุ้งเครฟิช การทดลองครั้งที่หนึ่ง ทดลองกับกุ้งเครฟิชขนาดใหญ่ การทดลองครั้งที่สอง ทดลองกับกุ้งเครฟิชขนาดกลาง และการทดลองครั้งที่สาม ทดลองกับกุ้งเครฟิชขนาดเล็ก พบว่าทั้งสามชุดการทดลอง กุ้งเครฟิชสามารถปีนวัสดุกั้นเพื่อหลบหนีออกจากบ่อทดลองได้ เมื่อบ่อทดลองใช้อวนพลาสติกเป็นวัสดุกั้น จากการสังเกตพบว่ากุ้งเครฟิชใช้ขาเดินสอดเข้าไปในช่องตาของอวนพลาสติก รวมทั้งใช้ก้ามตรงปลายขาเดินคู่ที่สองและสามหนีบวัสดุเนื้ออวน เพื่อช่วยพยุงตัวในการปีนหนีออกจากบ่อทดลอง ซึ่งสอดคล้องกับโรเบิร์ต บี แมคคอร์แมคกล่าวว่า ขาเดินสองคู่แรกตรงส่วนปลายขามีก้ามขนาดเล็กที่หุ้มไปด้วยขนเล็กๆ ทำให้กุ้งเครฟิชมีความรู้สึกที่ไว ทำให้สามารถลิ้มรสหรือดมกลิ่นอาหาร และหยิบอาหารนั้นเข้าปาก ขาเดินสองคู่หลังมีปลายแหลมใช้พยุงตัวในการข้ามสิ่งกีดขวาง ส่วนบ่อทดลองที่ใช้เมทัลชีท แผ่นพลาสติก พี อี อย่างหนา และกระเบื้องลอนคู่ พบว่ากุ้งเครฟิชไม่สามารถปีนออกจากบ่อทดลองได้ในทุกระดับความสูง เนื่องจากวัสดุดังกล่าวเป็นวัสดุผิวเรียบ ไม่มีรูหรือช่องตา ทำให้กุ้งเครฟิชไม่สามารถใช้ขาเดินสอดหรือใช้ก้ามหนีบวัสดุกั้นเพื่อปีนวัสดุกั้นออกจากบ่อทดลองได้ จากการนำข้อมูลในส่วนของบ่อทดลองที่ใช้อวนพลาสติกเป็นวัสดุกั้นทั้งสามระดับความสูงของกุ้งเครฟิชแต่ละขนาดมาเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์การปีน เมื่อพิจารณาจากขนาดของกุ้งเครฟิชพบว่ากุ้งเครฟิชขนาดกลางเป็นขนาดที่สามารถปีนที่กั้นหนีออกจากบ่อทดลองได้สูงสุด รองลงมาคือกุ้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กตามลำดับ ซึ่งอาจเนื่องจากกุ้งเครฟิชขนาดใหญ่มีน้ำหนักตัวที่มากทำให้ความสามารถในการปีนลดลง ในขณะที่กุ้งเครฟิชขนาดเล็กถึงน้ำหนักน้อยแต่ความยาวตัวสั้นทำให้ระยะทางในการปีนเมื่อเทียบกับสัดส่วนของความยาวตัวกุ้งเครฟิชขนาดกลางที่มีค่ามากกว่า ในขณะเดียวกัน เมื่อพิจารณาจากขนาดความสูงของวัสดุกั้นพบว่าที่กั้นที่มีความสูงน้อย เปอร์เซ็นต์ที่กุ้งเครฟิชสามารถปีนหนีสำเร็จก็เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจากการศึกษาในครั้งนี้ระดับความสูงสุดที่ใช้ทดลองคือ หกสิบ เซนติเมตรจากขอบบ่อ พบว่ากุ้งเครฟิชยังสามารถปีนหนีออกจากบ่อทดลองได้เช่นกัน สรุปผลการศึกษา วัสดุที่มีความเหมาะสมในการจัดทำที่กั้นเลี้ยงกุ้งเครฟิชเพื่อป้องกันการหลุดรอด ควรเป็นวัสดุที่มีลักษณะพื้นผิวเรียบลื่น ไม่มีรูหรือช่องตา ซึ่งทำให้กุ้งเครฟิชไม่สามารถใช้ขาเดินสอดหรือใช้ก้ามหนีบเพื่อปีนป่ายได้ หากใช้วัสดุดังกล่าวจะสามารถป้องกันการปีนได้ตั้งแต่ระดับความสูง ยี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งมากกว่าความสูงของกุ้งเครฟิชที่ทำการศึกษาในครั้งนี้ สำหรับกุ้งเครฟิชสายพันธุ์ที่มีการเลี้ยงในประเทศไทย เท่าที่มีการรายงานพบว่ามีความยาวสูงสุด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สามสิบ เซนติเมตร ดังนั้นเพื่อป้องกันการหลุดรอดของกุ้งเครฟิชออกสู่สิ่งแวดล้อมภายนอก ระดับความสูงที่มีความเหมาะสมในการจัดทำที่กั้นเลี้ยงกุ้งเครฟิชไม่น้อยกว่า สี่สิบ เซน และไม่ควรใช้วัสดุอวนพลาสติกหรือวัสดุที่เป็นรูแบบตาข่าย ข้อเสนอแนะ ควรนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาในครั้งนี้ไปใช้เป็นข้อมูลในการปรับแก้ประกาศกรมประมง เรื่องกำหนดให้ผู้ประกอบกิจการการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคุม กุ้งก้ามแดงหรือกุ้งเครฟิชต้องปฏิบัติ พอศอสองห้าห้าเก้า ฉบับที่สอง ในข้อสอง วงเล็บหนึ่ง ควรจะระบุประเภทของวัสดุที่จัดทำที่กั้นเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการบังคับใช้ และเพื่อประโยชน์ในการเพาะเลี้ยงกุ้งเครฟิชให้มีคุณภาพ ไม่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมหรืออันตรายต่อผู้บริโภค หรือต่อกิจการของบุคคลอื่น และเป็นการเพาะเลี้ยงที่มีความยั่งยืนต่อไปค่ะ จากคลิปในวงกลมสีแดงเป็นการปีนของกุ้งเครฟิชขนาดกลาง ที่ใช้อวนพลาสติกเป็นวัสดุกั้นที่ระดับความสูง สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ขอขอบคุณผู้ร่วมวิจัยและเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดพระนครศรีอยุธยาทุกท่านมา ณ ที่นี้ และขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ